สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตส่งงานสั่งทำนะครับ โอ้ วันนี้ 13 เล่มนะครับ คิวที่ 112 ถึง 119 นะครับ โอ้ 13 เล่ม ชุดนี้จะเป็นด้ามฝัก จะเป็นฝักไม้พยุงหมดเลยครับ เล่มนี้เป็นเล่มแรกเล่มที่ 1 นะครับ เป็นมีดเหน็บด้ามฟูลแทงนะครับ รีวิวทดสอบความคมนะครับ เล่มนี้เป็นเหล็กใบไถนะครับ ความยาว 10 นิ้ว กว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้ว หนา 5 มิลนะครับ เล่มนี้ จับพอดีมือครับ ด้ามฝักจะเป็นไม้พยุงนะครับ คมหวานๆ ครับ ครับ พร้อมเดินทางครับ เล่มที่ 2 นะครับ เล่มนี้เป็นมีดเหน็บใบข้าว ความยาวอยู่ที่ 10 นิ้ว สันหนาที่ 5 มิล 5 นะครับ ด้ามเขาควายปิดท้ายด้วยไม้พยุง ฝักจะเป็นไม้พยุงนะครับ นี่ครับ ความผิวความงาม เล่มนี้จะทิ้งผิวไฟบางๆ นะครับ คือรอยสนิมครับ ดูทรงนะครับ ใบข้าว 10 นิ้วครับ คมหวานๆ พร้อมเดินทางครับ ความยาว 10 นิ้ว ด้ามยาวอยู่ 6 นิ้วนะครับ เล่มนี้ กว้างอยู่ 2 นิ้ว สันหนาอยู่ที่ 5 มิล 5 ครับ ขัดเงา กระจกทิ้งผิวไฟ ด้ามเขาควายปิดท้ายด้วยไม้พยุง ฝักไม้พยุง เล่มที่ 3 นะครับ เล่มนี้จะเป็นมีดอีเหน็บ 9 นิ้วนะครับ ด้ามเขาควาย ปิดท้ายด้วยไม้พยุง ฝักจะเป็นไม้พยุงนะครับ 9 นิ้วนะครับ ทิ้งผิวไฟ ขัดขาวเปิดคม ทดสอบความคมนะครับ คมหวานๆ นะครับ พอได้ครับ เล่มนี้กว้างอยู่ประมาณ 1.7 นิ้วนะครับ สันหนา 5 มิลครับ พร้อมเดินทางนะครับ 9 นิ้ว ไปเล่มที่ 4 นะครับ เล่มนี้จะเป็นมีดคัตติ้ง ด้ามฝักจะเป็นไม้พยุง นี่จะแน่นหน่อยนะครับ ครับ ขัดขาวเงากระจกทิ้งผิวไฟนะครับ เล่มนี้ ความกว้างอยู่ 2.2 นิ้วนะครับ ยาว 10 นิ้ว สันหนา 5 มิล 5 ตัวนี้เป็นเหล็กใบเลื่อยวงเดือนหมดครับ ใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อน คมหวานๆ พร้อมเดินทางครับ คัตติ้ง ทรงคัตติ้งครับ อีกเล่มนะครับ เล่มนี้ก็เหล็กชนิดเดียวครับ เหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อน คัตติ้ง 10 นิ้ว กว้าง 2.2 นิ้ว ด้าม 6 นิ้ว สันหนา 5 มิล 5 เหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อนครับ คมหวานๆ พร้อมเดินทางครับผม วันจันทร์ครับ เดินทางได้วันจันทร์ เล่มนี้จะเป็นมีดเหน็บเหนือ หรือมีดลาบนะครับ มีหลายชื่อเหมือนกันครับ อันนี้ด้ามเขาควาย ปิดท้ายด้วยไม้พยุง ฝักจะเป็นไม้พยุงครับ มาเซนเต้ก็ได้เรียก ทิ้งผิวไฟนะครับ ขัดคมขาวเงากระจก ความกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว ยาว 10 นิ้ว สันหนา 5 มิล เหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อน คมหวานๆ พร้อมเดินทางครับ เล่มที่ 7 นะครับ เล่มนี้จะเป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับ ลูกค้าสั่งทำ อยากได้มีดแล่ด้ามฝักจะเป็นชิ้นเดียวกันคือด้ามประกบฟูลแทงค์ครับ เล่มนี้ด้ามฝักเป็นไม้พยุงนะครับ มีดแล่นะครับ นี่ 8 นิ้วนะครับ ยาว 8 นิ้ว ด้ามอยู่ที่ 5 นิ้ว 5 นิ้วกว่าๆ 5 นิ้ว 4 นะครับ เหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อนนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว 1.7 นิ้วนะครับ สันหนาอยู่ 5 มิล 5 ตัวนี้ สันหนา 5 มิล 5 ยาว 8 นิ้ว เฉพาะใบ ด้ามอีก 5.4 นิ้วนะครับ มีดทำครัวนะครับ สั่งพิเศษ คมมันหวาน พร้อมเดินทางครับ อีกเล่มครับ เล่มที่ 8 นะครับ นี่มีดแล่เหมือนกันครับ 8 นิ้วนะครับ เล่มนี้ครับ ให้ชมความงามก่อนเดินทางนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ มีดแล่ทรงนี้นะครับ ปลายแหลมๆ เล่มที่ 9 นะครับ เล่มนี้จะเป็นมีดแล่เหมือนกันครับ แต่เล่มนี้ 7 นิ้ว สั้นลงมาหน่อยนึง ด้ามจะเป็นเขาควาย ปิดท้ายด้วยไม้พยุง ฝักจะเป็นไม้พยุงครับ เล่มนี้ ทดสอบความคมครับก่อนเดินทางครับผม มีดแล่ มีดแล่ ดัดชิ้นเล็กไปแล้วครับ เดี๋ยวเปิดอีกรอบ พร้อมเดินทาง เล่มที่ 10 เล่มที่ 9 นะครับ มีดแล่เหมือนกันครับ จะมีอยู่ 3 เล่มครับ นี่เป็นเจ้าของเดียวกันครับ เปิดร้านอาหาร คมมันหวานนะครับ เล่มนี้ เล่มที่ 11 ครับ เล่มนี้ก็มีดแล่นะครับ มีสามเล่มนะครับ เจ้าของเดียวกันครับ โอเค ด้ามเขาควายครับ เล่มที่ 12 นะครับ นี่จะเป็นมีดเหน็บเหนือ มีดลาบ ด้ามเขาควาย ปิดท้ายด้วยไม้พยุง ฝักจะเป็นไม้พยุงนะครับ เล่มนี้ โอ้ ครับ ไขวานติด สวยๆ ครับ เหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อนครับผม พร้อมเดินทาง เล่มสุดท้ายนะครับผม เล่มนี้จะเป็นมีดคัตติ้งนะครับ สันหนา 5 มิล 5 ครับ กว้าง 2.2 นิ้วนะครับ ยาว 10 นิ้วนะครับ น้ำหนักประมาณ 8 ขีดนะครับ เหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อน คมมันหวาน พร้อมเดินทางครับ